านเล็ก เล็ก อาหาร
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的。
สิพันกาแฟสดและเบเกอรี่ ชิมเบเกอรี่สดสะอาดใหม่จากเตาทุกวัน ถนนบายพาส ใกล้วัดเขาพุรางบน หมายเลขโทรศัพท์ 0863214366
ของฝากแม่บัวคำ ศูนย์จำหน่ายวุ้นเส้นตราสิงโต ศูนย์รวมของฝากคุณภาพ ศูนย์รวมอาหารอร่อย บริษัทอิสระการทรานเซอร์วิสจำกัด บริการรถปรับอากาศ VIP ชั้นหนึ่ง ให้บริการทั่วประเทศ โทรศัพท์ 034 553 111-3
กลับเข้ามารายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ร้านเล็กๆ แต่ขออนุญาตบอกทิศทางสักนิดหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ติดกับเดอะรีสอร์ทใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ในถนนเส้น
แม่น้ำแควค่ะมุ่งหน้าไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว ตรงข้ามสบายแอดการนะคะ ก็หาไม่ยากเป็นร้านที่โปร่งๆ สบายๆ และข้างหน้าเนี่ยมีพื้นที่เว้นว่างไว้ให้ แล้วก็ที่สำคัญอาหารหน้าตาน่าทานมาก แต่ที่น่าสนใจมากกว่าอาหารคืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
เจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอแนะนำค่ะคุณแอนค่ะ
ค่ะ
เอ้าน้องแอร์
ค่ะ
อยากรู้อะไรถามเลย
อืมอยากรู้ว่าคือมีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาเปิดร้านอาหารทะเลหรูๆแบบเนี้ย
อืม
ค่ะก็เริ่มแรกจากที่บ้านเลยเนี่ยค่ะคือเป็นธุรกิจของครอบครัวเป็นธุรกิจส่งอาหารทะเลแล้วส่งให้
อืม อืม
โรงแรมร้านอาหารใหญ่ที่กาญจนบุรีส่งมาประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนเราก็สามารถคัดสรรอาหารวัตถุดิบเนี่ยค่ะคัดสรรเองได้
อืมอืม
ค่ะ
ควบคุมความสดได้เพราะเรารู้แหล่งที่มา
ค่ะ
อ
ค่ะ
แล้วคือเราเนี่ยไปซื้อจากต้นตอก็จะได้ของในราคาถูกแล้วก็สดใหม่ทุกวันค่ะ
ืม อืม อืม
ก็เลยลองตรงนี้มาทำร้านอาหารดูไหม
ค่ะ
ก็โอเคก็ลองทำดูแล้วก็พัฒนารสชาติพัฒนาเมนูต่างๆออกมาค่ะจนได้เป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะ
อืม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 นะคะ
ค่ะ จะต้องบอกว่าทุกจานเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะคะ
อือฮึเห็นบอกว่าอาหารทะเลหรือว่าอาหารทุกจานเนี่ยนะคะก็บอกว่าสำคัญที่วัตถุดิบน้องแอร์เนื่องจากว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้อาหารเนี่ยอร่อย วันนี้ เจ้าของร้านเนี่ยสามารถที่จะควบคุมวัตถุดิบแล้วก็เลือกสรรได้รสชาติเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องปรุงแหละที่จะทำให้อร่อยหรือไม่อร่อยและที่สำคัญคนซื้อวัตถุดิบเห็นบอกว่าทำอาหารเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าทำอาหารได้เลยเนาะ <laughs> จริงว่า
อุ้ยไม่อยากจะพาไปดู พ่อครัวนะไม่อยากเชื่อเลยหล่อมาก
เป็นใครคะ เป็นใครคะ
<laughs> เป็นแฟนค่ะสามีค่ะ
อ๋อก็คือทำกันเองในครอบครัวแบบมีความสุข
ใช่ค่ะทำกันเองใช่ค่ะแล้วร้านเราเนี่ยที่สำคัญคือจะไม่ใส่ชูรสเลย
อ
สักืจานเดียวค่ะอันนี้รับรองเลย
ม อืม อืมก็ถือว่านอกจากได้ในเรื่องของรสชาติความสดแล้วเนี่ยนะคะคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยก็ยังได้อีกด้วยอ๋อเป็นไงคะน้องแอร์
อยากจะทราบแล้วว่าอาหารมีอะไรบ้าง
นี่วันนี้มันมีอาหารน้องแอนแต่เตรียมมาเต็มเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอาหารหน้าตาน่ารับประทานมากๆแต่ต้องถามก่อนค่ะว่าเวลาที่อาหารแบบนี้เวลาที่คนมาทานเนี่ย
ค่ะ
ได้ปริมาณเท่านี้ไหม
แบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ
นี่คือของจริงเลยค่ะ
เอาละค่ะเมื่อกี้เราแอบชิมไปแล้ว 2-3 ตัวอร่อยมากๆเลยเนื่องจากว่าหอยแมลงภู่ที่นี่นะคะ มีความหวานในตัวสดมาก
สด
สดมากฟังเสียง
เป็นธรรมชาติของอาหารสด
ใช
จะมี่รสหวาน
ค่ะแล้วออเดิร์ฟจานนู้นก่อนดีไหมจานนู้นเลย
จานนู้นคืออะไรคะ
อันนั้นเป็นเนื้อปูนึ่งจิ้มค่ะเสิร์ฟพร้อมกระเทียมเจียว
ค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเลือกที่จะเสิร์ฟพร้อมกระเทียมเจียวทำให้รสชาติเนี่ย
ค่ะ
แหมแต่ปูใหญ่มาก
น่า ทานน่าทานมากสด
อันนี้เราใช้เนื้อปูอย่างดีค่ะเป็นเนื้อปูส่งออก
อืมอะค่ะ
แต่เราซื้อได้จากต้นตอเหมือนกันละ
ค่ะ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，
นะคะจานต่อไปที่ยังเป็นออเดิร์ฟสนุกสนุกสำหรับท้อง
决不愿停步。冷眼对路。
เริ่มต้นก็คือจานนี้เลยพี่เพิ่งแอบชิมมาแล้วเหมือนกัน
เอ้ยทำไมชิมไม่ชวน
เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ชวนค่ะเมื่อกี้เรามาก่อนไงเราก็เลยชิมก่อนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
อันนี้เป็นสลัดกุ้งกระจกค่ะ
คะสลัด อือหือ
อันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเด็กๆก็จะชอบผู้ใหญ่ก็จะชอบ
ใช่เมื่อกี้แอบให้หลานสาวชิมเขาบอกอร่อยมากเลย
ค่ะ แหมอันนี้นะสลัดปกติเนี่ยเขาเน้นผักขอโทษคุณดูที่นี่
อันนี้ดิฉันแอบ
เน้นกุ้งอ่ะ
จกไปแล้วนะคะ 2-3 ตัว
นั่นไง ก็ถึงบอกว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดเพราะว่าสลัดส่วนใหญ่จะผักเยอะไง
จกไปแล้วเหมือนกัน
อืม อื
จิบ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 
จานนี้อะไรจานนี้อะไร
หอยแมงภู่
ค่ะ
อบ
ตัวใหญ่ๆนี่มีชื่อไหม
มีค่ะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
นิวซีแลนด์ อืมค่ะ
คุณผู้ชมขา
คุณเวลาคุยกับเขาอย่าคุยภาษาไทยนะเพราะเขามาจากนิวซีแลนด์
ไม่ใช่หวานมากเลยเมื่อกี้เนี่ยทานแบบไม่ต้องอาศัยน้ำจิ้มเนี่ย
ค่ะ
ก็รสชาติของเนื้อหอยเนี่ย หวานผ่านลำคอ
ไม่ได้ละอย่างเงี้ย
แอบกลืนน้ำลาย
โฆษณาขนาดนี้เดี๋ยวดิฉันต้องชิมบ้างค่ะ
นะคะเอาละค่ะแล้วก็มาถึงอาหารนะคะอีกโอ้โหหลายจานมากเลยจานนี้ก็น่าสนใจอาหารนะ
จานนี้จานนี้
ถ้าทางจะถูกใจพวกเราหรือชาวจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากว่าเห็นมีพริกด้วยอันนั้นเขาเรียกอะไรคะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นปูนิ่มทอดพริกเกลือค่ะ
อืม
ก็จะเค็มๆหวานๆเผ็ดๆปลาแรมหวานๆนิดนึงค่ะ
อือหือ ค่ะ
เออจริงๆ
ปูนิ่มก็จะกรอบ
ปูนิ่มเนี่ยเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าทานได้ไม่ต้องมีกระดองไม่ต้องมีอะไร
อืมอือหือ
ใช่ค่ะ
ทานได้ตั้งแต่หัวถึงไส้
ค่ะ
อืม
อ่าฮะอีกจานหนึ่งค่ะมีผัดผักเบรกความเผ็ดสักนิดหนึ่ง
อันนี้
ค่ะ
เป็นคะน้าฮ่องกงผัดเป่าฮื้อค่ะ
ค่ะ
คณะฮ่องกงกับคณะบ้านเราแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างค่ะถ้าเกิดคะน้าบ้านเราเนี่ยจะขม
อือหือ
แต่คะน้าฮ่องกงเนี่ยจะกรอบหวานไม่ใช่แข็งนะคะจะเป็นกรอบหวาน
อืม อืมอือหือนะคะแล้วก็อันนี้นะคะต้มยำ
อันนี้ ต้มยำโป๊แตกหน้าตาอาจจะเหมือนทั่วๆไปแต่ว่ารสชาติเนี่ยลูกค้าทานแล้วต้องสั่งกลับบ้านอีกหนึ่งชุด
อือหือ
ดูนะคะ
นะคะ
คุณรู้ไหมเมื่อกี้เราชิมแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
โอ้โหอยากจะโชว์ กินแล้วเหรอดิฉันอยากจะโชว์ว่าเห็น
นอกจากรสชาตินะไม่อยากจะบอกว่ากุ้งก็ตัวใหญ่
อาหารทะเลใหญ่มากใช่
ใช่แล้วก็เนื้อของกุ้งเนี่ยค่อนข้างอร่อยมากแล้วก็หวานจริง
เนี่ยดู เนี่ยดู หอยก็หอยตัวใหญ่ๆเลยนะ
ๆก็ยังใช้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ในการทำต้มยำนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งจานนะคะอันนี้ปลาเป็นปลาแน่เลย
อันนี้เป็นปลากระพงค่ะ
ปลากระพง
กระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ
นึ่งซีอิ๊วนะคะ
ค่ะ
เนื้อปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็เนื้อขาวๆ
ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะว่าสดใช่ไหมคะ
สดไงคะอืมค่ะ
อันนี้โทษนะคะจะเปลี่ยนเป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วก็ได้ปลาเต่าเต้ยนึ่งซีอิ๊วก็ได้
อ๋อจริงๆ
ค่ะ
หรือเป็นเนื้อปลาเก๋าก็ได้
แล้วเก๋าเต้ยเนี่ยหาทานยากเหมือนกันนะเนื่องจากว่า
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้ปลาที่ น้ำหนักพอดีพอดีขนาดนี้เนี่ยแต่ก็เป็นปลาที่แบบเขาบอกว่าถ้าคนจีนหรือคนที่เขารู้จักทานปลาเนี่ยเขาจะบอกทานปลาเก๋าเต้ยเนี่ย
ใช่
ได้ในเรื่องของคุณภาพของตัวเราด้วยนะสุขภาพด้วย
อืมสุขภาพด้วยค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า you are what you eat นะเราทานอะไรเราก็จะได้อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะโต๊ะนี้เราจะได้ความสด
ถ้า เดี๋ยวเราจะต้องทานแล้วเนาะ ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ได้คุณภาพแล้วว่าเห็นบอกว่านอกจากนี้ยังมีเมนูอย่างปลาหิมะเนี่ยบ้านเราก็หาทานยากนะคุณ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
เนื่องจากว่าเมนูพวกนี้บางทีบางคนจะมองว่าราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าด้วยวัตถุดิบ
ค่ะ
ที่ราคาต้นทุนค่อนข้างสูงทำให้คุณแอนเนี่ยไม่สามารถที่จะลดต้นทุนได้แต่ว่าใครมาจากรายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์เห็นคุณแอนบอกว่ามีส่วนลดพิเศษให้ด้วย
ใช่ค่ะมาจากรายการพี่พึ่งพี่แอร์ก็ลดให้10%ค่ะถึงสิ้นปีนี้เลย
อืม โอ้โห
ค่ะ
31 ธันวาคมค่ะ
ยาวเลย นะคะอย่าลืมนะคะทานไปด้วยมีความสุขไปด้วยอย่าลืมเอ่ยร้อยเรื่องเมืองกาญจน์
นะคะ
นะคะ
ไม่ใช่แค่ชมแค่ในเคเบิลทีวีเท่านั้นนะคะ ผู้ชมออนไลน์ก็ได้สิทธิ์นี้เหมือนกันนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตทานอาหารกันก่อนนะคะ คุณผู้ชมมีความสุขไปกับเรา แล้วเราก็จะทานแบบมีความสุขไปกับคุณด้วยค่ะ
คุณจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าทองคำที่คุณซื้อเนื้อทองจะเต็มเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณเลือกแบบจะมีที่ไหนที่มีแบบให้คุณเลือกอย่างมากมาย แล้วที่ไหนที่คุณจะสามารถหาซื้อทองคำสวิต 99.99% ได้ ห้างทองเยาวราชจำหน่ายเพชรทองรูปพรรณทองสวิต 99.99% พร้อมแบบทองที่มีไว้ให้คุณเลือกอย่างมากมาย พร้อมรับสั่งทำเลี่ยมกรอบพระทำแหวน โดยช่างผู้ชำนาญ รู้อย่างนี้แล้ว คุณก็มั่นใจได้กับคุณภาพที่เราเตรียมไว้ให้ ห้างทองเยาวราช ตรงข้ามศูนย์หนังสือพันทาง โทรศัพท์ 034 513 091 หิวเรามีข้าว เหงา เรามีเพลง ร้านอ้อมตีนไก่ข้าวต้มโต้รุ่ง มีอาหารตามสั่งกว่า100 ชนิด ปรุงด้วยแม่ครัวมืออาชีพที่มากด้วยประสบการณ์อันเลื่องชื่อ ใส่ใจในความอร่อย แต่ไม่ใส่ผงชูรส พิถีพิถันทุกขั้นตอนเพื่อความสด สะอาด ถูกสุขอนามัย ร้านอ้อมตีนไก่ มีดนตรีสดจากนักร้องนักดนตรีมืออาชีพ ทุกค่ำคืนมีทีวีจอยักษ์เปิดให้ชมการถ่ายทอดสดรายการต่างๆ พร้อมบริการห้องจัดเลี้ยงที่โอโถง และสะดวกสบาย หิว เรามีข้าว เหงา เรามีเพลง ร้านอ้อมตีนไก่ข้าวต้มโต้รุ่งเยื้องโรงแรมริเวอร์แควร์เปิดบริการตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาสำรองที่นั่งโทร 0817452592 www.อ้อมตีนไก่.com
เมื่อฉันเห็น เธอยืนร้องไห้กลางสายฝน ดังคนสิ้นใจเธอไม่เหลือใคร คอยเคียงข้างกายไม่มีแล้ว เหลือตัวคนเดียว คนไม่มีความหมาย ดังสายฟ้า ลงกลางหัวใจแหลกสลาย กลายเป็นน้ำตาฟ้าลงโทษมา ทำให้ครอบครัวเธอแตกร้าวไปคนละทาง หากในโลกนี้เธอไม่มีใคร ให้เธอจำไว้ยังมีฉัน ที่ยังคงรักเธอเข้าใจ อยากให้เธอระบายกับฉัน เคยเจ็บมาเหมือนเธอ เหมือนกัน สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ฉันเข้าใจ อดทนไว้ เธอมีค่าพออย่าท้อแท้ จะเป็นกำลังใจไม่ทอดทิ้งเธอ เดินเคียงข้างเธออย่าหวั่นไหว หัวใจเดียวกัน หากในโลกนี้เธอไม่มีใคร ให้เธอจำไว้ยังมีฉัน ที่ยังคงรักเธอเข้าใจ อยากให้เธอระบายกับฉัน เคยเจ็บมาเหมือนเธอ เหมือนกัน สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ฉันเข้าใจ ที่ยังคงรักเธอ เข้าใจ อยากให้เธอ